เจ้าอูที่วัน หัว เนี่ยไปถ่ายเอาหมู่บ้าน บอก ตั้งไหน ตอนนี้เขาลบแล้ว ไปเนี่ย ไปไผก็ได้นะ แกหรอก
เรียนคณะกรรมการทุกท่าน ครูอาจารย์ที่เคารพ และสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนค่ะ ดิฉันเด็กหญิงวริยาขวดแก้ว นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนม่วงไข่พิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 37 ภูมิใจนำเสนอละครอิงประวัติศาสตร์ เรื่องเสรีไทยสายหนองม่วงไข่อำเภอหนองม่วงไข่จังหวัดแพร่ ดังนี้ค่ะ ในวันที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2484 ภายหลังที่เกิดเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่ 2 ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นพันธมิตรของเยอรมันและอิตาลี ได้เปิดฉากสงครามขึ้น ภายในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก โดยส่งกองทัพทั้งทางบก ทางเรือ และทางอากาศเข้ามาในภาคใต้ของไทย ประชาชนชาวไทยได้ต่อสู้ และล้มตายเป็นจำนวนมาก จนได้รับคำสั่งให้หยุดรบจากรัฐบาลไทย ไทยจำต้องเข้าร่วมกับประเทศญี่ปุ่น แต่ในขณะเดียวกันนั้น นายปรีดีพนมยงค์และหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชเอกอัครราชทูตไทยประจำสหรัฐอเมริกา ได้เล็งเห็นแล้วว่า ประเทศญี่ปุ่นจะต้องแพ้สงครามอย่างแน่นอน จึงได้จัดตั้งขบวนการเสรีไทยขึ้น ทั้งในและต่างประเทศ จุดประสงค์คือเพื่อร่วมมือกับประเทศอังกฤษ และสหรัฐอเมริกาต่อต้านประเทศญี่ปุ่น แต่ประวัติศาสตร์ของเสรีไทยสายหนองม่วงไข่นั้น จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2487 ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงของเราได้ณบัดนี้ค่ะ ในวันที่ 22 กันยายน พุทธศักราช 2487 ภายในห้องรับแขกบ้านนายดิเรกชัยนาม ถนนรองเมือง กรุงเทพมหานคร นายดิเรกชัยนาม นายปรีดีพนมยงค์ ร้อยตำรวจตรีวิมลวิริยวิทย์ และหลวงอดุลเดชจรัสนั่งคุยกัน
คุณวิมล
ครับท่าน
วันที่ 9 เหตุการณ์ที่คุณกับคุณบุญมาก ไปกระโดดร่มลงที่จังหวัดแพร่เป็นไงบ้างล่ะท่านปรีดีอยากฟัง
ก็คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะครับท่าน หลังจากที่ผมได้รับคำสั่งจากศูนย์ปฏิบัติการ 404 ของ OSS ที่แคนดี้สหรัฐอเมริกา ให้กระโดดร่มลงมาติดต่อสื่อสารกับกระบวนการเสรีไทยในจังหวัดแพร่สายหนองม่วงไข่ โดยมีท่านทองกันทาธรรมเป็นหัวหน้าอยู่ที่นั่น แต่ในขณะที่ผมกระโดดลงมานั้นเกิดผิดจุดเป้าหมาย เพราะจุดที่ผมกระโดดลงมาคือเขตติดต่อระหว่างอำเภอล้องกวางและจังหวัดน่าน ทำให้ผมและท่านร้อยโทบุญมากเกิดพลัดหลงกันกลางป่า ผมหลงเข้าไปในป่าอยู่สัก2 คืน 2 วันเต็มๆจนกระทั่งได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอบอกว่าเป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่ เธอได้พาผมไปหาท่านเจ้าวงแสนสิริพันธ์ ส่วนเรื่องของท่านร้อยโทบุญมากนั้น ผมเองก็ยังไม่ทราบข่าวของเขาเลยครับท่าน
ผมทราบเรื่องแล้ว คุณไม่ต้องเป็นห่วง ผมส่งคนติดตามคุณบุญมากแล้ว และตอนนี้เขาก็พักรักษาตัวอยู่ อีกไม่นานเขาก็จะกลับมาอยู่กรุงเทพได้แล้ว คุณวิมล
ครับท่าน
ผมคงต้องส่งคุณและคุณบุญมากกลับไปที่แพร่อีกครั้ง เพื่อไปฝึกการใช้อาวุธ และฝึกการรบให้กับชาวบ้านหนองมะไข่ คุณจะว่าไงล่ะ
ยินดีมากเลยครับท่าน
คุณดิเรก
ครับ
ผมต้องการให้คุณทำหนังสือติดต่อกับคุณทองกระดาธรรมที่เมืองแพร่ให้ผมได้ไหม
ครับ เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ ตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้ว ผมว่าเชิญทุกคนไปรับประทานอาหารเที่ยงที่ห้องอาหารก่อนครับ เชิญทางนี้ครับ
เจ้าวงแสนสิริพันธ์กับนายปรีดีพนมยงค์ได้รู้จักคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี เนื่องจากตอนที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องพระเจ้าช้างเผือก หรือพระเจ้าจักราที่เมืองแพร่ เจ้าวงแสนสิริพันธ์ซึ่งเป็นเจ้าเมืองเดิมของแพร่ ได้ให้ยืมช้างเป็นกว่า100 เชือก และม้าจำนวนมากเข้าฉาก อีกทั้งยังคอยให้การสนับสนุนอาหาร ให้เสรีไทยสายหนองม่วงไข่อีกด้วยค่ะณทางบ้านหนองม่วงไข่ นายทองกันทาธรรม นายทวีศักดิ์สินทุวงศ์ นายอ้วนหรือวัฒนานนท์ นั่งคุยกันเรื่องที่จะหาแหล่งตั้งเครื่องรับวิทยุสื่อสาร
อ่ะหมูเฮา ผมได้ไปอู้กะหันปีดีมาแล้วว่ะ ในกลุ่มของหมูเฮานี่นะ จะต้องมีคนใดคนหนึ่ง ไปศึกษาการใช้วิทยุสื่อสารที่ประเทศอินเดีย แล้วหมูเฮาคิดว่าจะส่งไผไปกันดี
ในกลุ่มของเราสามคนนี่นะ ผมว่าคนที่ดูคล่องแคล่วแล้วก็ลวกที่สุดนี่ก็ให้เป็นพ่อเลี้ยงผีเนี่ยเราว่าจะได้ของเราผมว่า
เออผมก็เห็นตัวนะ แล้วจุดสถานีดูเฮายังที่ไหนกันดี
แต่เราเฮาเจ้าที่ไหนกันดี แต่ที่ผมเห็นว่าเหมาะสมนะน่าจะเป็นบ้านปอแป้งแม่หลง เพราะตั้นท่านนะ มันเงียบสงบเนาะแล้วก็อยู่ไกลจากผู้คน ปอกนั้นมาได้หรอ
เออเรื่องนี้ผมหันด้วยนะ ก็เพราะว่าจุดสถานีมันเป็นศูนย์กลางของบ้านหนองม่วงไข่เขาเนาะ การติดต่อเราก็จะสะดวก แต่จะได้หมู่เราก็ต้องระมัดระวังตัวขึ้นนักนะ เพราะว่ามาเดียวเนี่ยหมู่ญี่ปุ่น มันเริ่มเข้ามาตามบ้านแม่คำมิรัตนาเขาแล้ว
เขาว่าใจก็ว่ากันกับปะ เขาก็ไปเตรียมตัวกับบ้านเรือลูก
อ่ะหมูเฮา คือว่าจะอี้นะ ผมได้ข่าวมาว่าแถมอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ยังมีเครื่องบินของพันธมิตรลงมาทิ้งอาวุธกับลมประมาณสัก8 ลม และกับครูฝึกกับ2-3 คน หมูเฮาคิดว่าเอาที่ไหนเป็นจุดหมายดี
ตาคนพ่อตอนนี้ญี่ปุ่นเริ่มระแคะระคายเรื่องการตั้งสถานีวิทยุของหมู่เฮาแล้ว เฮาให้จะได้เปลี่ยนตีแล้วกำนี้
โอ้ตีละรับตาคนนี้ เอ๊ะฮะแล้วผมเคยเข้าป่าไปหาของป่าเนาะ หันมันมีตีติมอสมอยู่หันตีหนึ่งไง
ที่ไหนแล้วกะฮะ
กะแพเปียงปูนนะคุณจักก็แพเปียง
อ๋อแค่เพียงแค่นะ
เออแพเปียงมันเป็นปลาเนาะก็ไม่ก็อย่าเต็มนะถ้าเอาพอจะต้องเราเข้ามากับหันเนาะตั้งนั้นมันเป็นอย่างฮัดไปแหมน้อยนะก็จะเป็นร้อยผาบองเขาไอ้ใจจุดตัวเนี้ยเป็นตีฮับทรงวิทยุกันกระถ่ายจะสะดวกเนาะว่าจะได้ของเรา
อ๋อฮะเกาตีนี่ละ มาจะได้ครับกันไปเตรียมตัวเตรียมของกันปะ
ได้ละได้ละ
และเมื่อถึงคืนวันนัดหมายของการทิ้งร่มและอาวุธต่างๆ
หมูเฮานี่มันใกล้เวลานัดหมายแล้วนะเป็นอย่างเขาประมาณสักเตี้ย
เอาเถอะน่าก็ร้องแหมสักคำกันนะกับเพื่อต้องปุ่นเขาคาดข้องอย่างดูฝั่งใจห้อนกั้มมาใจแน่
วางนะมันเสียงเครื่องบินมาจากกันนะไปเร็วๆช่วยกันนี่เร็วๆ
นายทวีศักดิ์เร่งจุดกองฟางให้เป็นรูปตัวทีเครื่องบินก็เลื่อยพลบินสองรอบ รอบที่สองก็ทิ้งสัมภาระอาวุธและร่ม 28 ร่ม ตกลงโดนกิ่งไม้ดังโครมครามเพื่อกลบเสียง ก็เลยไปทิ้งระเบิดที่สถานีรถไฟเด่นชัยเป็นการอำพราง ปืนและร่มที่กระโดดลงมาคือคุณสโรจน์ โล่สุวรรณโดยใช้โค้ดว่าล็อตกับร้อยตำรวจโทบุญมากเทศบุตร
เฮ้ยใครนี่
เฮ้ยหมูเฮา
ช่วยผมด้วยเฮ้ย
ใครนะใครนะ
สงสัยเป็นครูฝึก
ช่วยผมด้วยครับช่วยผมด้วยมีคนติดอยู่บนกิ่งไม้ช่วยผมด้วยครับ
ตีลงมากับลมแน่เลยหมูเขาไปพอกันเถอะ
ช่วยด้วยครับ ครับผมนายสโรจน์ โลสุวรรณหรือลอสสองคนนี้ร้อยโทบุญมากเทสบุตร
พวกคุณคงเป็นเสรีไทยสายหนองม่วงไข่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ยินดีที่ได้ร่วมงานกันครับ
ยินดีเช่นกันครับ
เอาละ คุณสโรจน์
ครับ
ผมขอตั้งชื่อคุณว่าหนารถ ส่วนคุณบุญมาก ผมจะขอตั้งชื่อคุณว่าหนาจันทร์
ครับ
รีบๆไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเดี๋ยวเขาจะมาเห็น เร็ว
ค่ะในเมื่อถึงวันที่ 28 กันยายน พุทธศักราช 2487 มีการกระโดดร่มครั้ง